สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ มติเอกฉันท์ไทยลีก ยกเลิกโควต้าเอเชียขึ้นทะเบียนต่างชาติ 10 คน ลงได้ 7 คน เด็กไทยเหลือที่ยืนแค่ไหน แฟนบอลครับ ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวธรรมดา นี่คือข่าวที่เขย่าอนาคตนักเตะไทยทั้งประเทศ เพราะตั้งแต่ฤดูกาล 2026 นะครับ เป็นต้นไป อาเซียนจะหายต่างชาติจะเพิ่ม เด็กไทยต้องสู้กับทั้งโลก มติใหม่ของไทยลีก1นะครับ มีสาระสำคัญเลยก็คือ ฤดูกาลเดิม 2025 นะครับ ต่างชาติขึ้นทะเบียน 7 คน อาเซียนไม่จำกัด ลงทะเบียนพร้อมกันได้ 7 คน ฤดูกาลใหม่ 2026 นะครับ ต่างชาติขึ้นทะเบียน 10 คน ยกเลิกโควต้าอาเซียน ลงสนามพร้อมกันได้ไม่เกิน 7 คน พูดง่ายๆก็คือ เลือกจากทั้งโลกไม่ต้องเผื่ออาเซียนอีกต่อไป ผลกระทบหนักที่สุดเลย คือแข้งอาเซียนครับ จากตัวเลือกเสริมราคาดี กลายเป็นต่างชาติเต็มรูปแบบ แพ้ทางยุโรปแอฟริกา อเมริกาใต้ทันที นักเตะไทยอย่าหลอกตัวเองว่าไม่กระทบนะครับ เพราะ 11 ตัวจริง เท่ากับ 7 ต่างชาติบวกกับ 4 ไทย ตำแหน่งที่เปิดแข่งกับต่างชาติจริงๆ กองหน้า เซนเตอร์ กองกลางตัวคุมเกม ผู้รักษาประตู เดี๋ยวนี้ก็ใช้ต่างชาติกันแล้วครับ แล้วเด็กไทยจะไปเล่นตรงไหน แบ็กกลางไล่บอล ตัว support ที่ไม่สร้างสรรค์เกม ทีมใหญ่ top 5-6 ไม่ต้องฝันถึงตัวจริงครับ ได้มากสุดก็คือตัวสำรองคู่ซ้อม rotation ถ้วยเล็ก คาดการณ์นะครับ ทีมกลางล่างลีก เท่ากับแหล่งพึ่งพาเด็กไทย เด็กที่อยากเล่นตำแหน่งถนัดจริง ต้องถอยไปที 2 เพราะโควต้าน้อยกว่า อะคาเดมี่จะเปลี่ยนแนว ปั้นแรงวิ่งชนมากกว่าคิดสร้างเกม นี่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนกติกาครับ แต่มันคือการ reset โครงสร้างนักเตะไทยทั้งระบบ เอาจริงๆนะครับข่าวนี้ถ้ามองแบบผู้บริหารลีกหรือเจ้าของทีมนะครับ เขาไม่ได้คิดเรื่องเด็กไทยเป็นอันดับแรกหรอกครับ เขาคิดคำเดียวเลยคือคุณภาพเกมบวกกับผลการแข่งขัน บวกกับความคุ้มค่าเงินนะครับ ไทยลีกวันนี้แข่งกันเองก็ส่วนหนึ่งครับ แต่สิ่งที่ทุกทีมมองก็คือทำยังไงให้ทีมพร้อมที่สุด เวลาไปเจอบอลเอเชีย และคำตอบของเขาคือ เปิดให้เลือกนักเตะจากทั้งโลกไม่ต้องมีกรอบอาเซียน และทำไมถึงเลือกทางนี้ เพราะความจริงนะครับ อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดตรงๆเลยคือ นักเตะอาเซียนไม่ได้ถูกมองว่าเป็นของพิเศษอีกต่อไป เมื่อก่อนอาเซียนราคาดี โควต้าแยกบวกกับใช้งานได้ วันนี้ราคาขึ้น บวกกับคุณภาพไม่หนีต่างชาติระดับล่างจากทวีปอื่นครับ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกใคร นักเตะแอฟริกาใต้ บราซิลลีกรอง หรืออาเซียนที่ราคาใกล้กัน แต่สปีดพละกำลังเป็นรอง นี่คือเหตุผลจริงๆที่โควต้านี้หายไปครับ ไม่ใช่เรื่องการเมือง ไม่ใช่เรื่องดูถูก แต่มันคือตลาดล้วนๆ แล้วเด็กไทยโดนยังไงในเชิงลึก ประเด็นสำคัญไม่ใช่จำนวนต่างชาติครับ แต่มันคือรูปแบบการคัดตัว ต่อไปนี้โค้ชจะไม่ถามแล้วว่าตำแหน่งนี้ต้องเผื่อโควต้าไหม แต่จะถามว่าใครเก่งที่สุดในตลาดณตอนนี้ ซึ่งหมายความว่า เด็กไทยที่กลางๆจะหายไปจากระบบทันที เหลือแค่ 2 กลุ่มเท่านั้น 1. ตัวท็อปจริงๆ ห้ามไม่ได้ 2. ตัวเฉพาะทางแท็กติกระบบค่าแรง ใครที่อยู่ตรงกลางๆนะครับ ไม่ได้เก่งกว่า ไม่ได้ถูกกว่า กลุ่มนี้แหละอันตรายที่สุดเลยครับ มุมมองที่หลายคนไม่ทันคิดนะครับ อีก 2-3 ปีข้างหน้าคุณจะเห็นนักเตะไทยย้ายทีมถี่ขึ้นมาก อยู่ทีมใหญ่ไม่ได้ลง อยู่ทีมกลางแย่งกับต่างชาติ ทางออกเท่ากับย้ายที2ทีมเล็ก หรือว่ายืมตัวครับ ซึ่งถามว่าเลวร้ายไหม ไม่เสมอไปนะครับ เพราะการได้ลงเล่นจริง ดีกว่านั่งสำรองในทีมดังๆเป็นปีๆ ปัญหามันจะอยู่ที่ว่านักเตะกับเอเจนต์ยอมรับความจริงเร็วแค่ไหน ข่าวนี้ครับไม่ใช่วันสิ้นโลกของเด็กไทย แต่มันคือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ ยุคต่อไปไม่มีที่ให้คนพอใช้ได้ ไม่มีที่ให้พัฒนาไปเรื่อยๆ มีที่ให้เฉพาะพร้อมใช้งานหรือจำเป็นต้องใช้ ไทยลีกกำลังเลือกทางลีกอาชีพเตรียมตัว ไม่ใช่ลีกเพื่อบ่มเพาะอีกต่อไปครับ และแฟนบอลล่ะครับ ถ้าเป็นคุณจะให้เด็กไทยอดทนรอโอกาสในทีมใหญ่ หรือยอมถอย1ก้าวไปทีมเล็กเพื่อได้ลงจริง และสุดท้ายคุณดูบอลเพื่อพัฒนาคน หรือดูบอลเพื่อชนะและสนุกกับคุณภาพเกมมากกว่ากัน คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ สมาคมไม่รอใคร ต่อสัญญาโค้ชวังคุมU23 ถึงเอเชียนเกม ทั้งที่ผลงานในเอเชียตกรอบแรก เอาล่ะครับแฟนบอลข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องของรักหรือไม่รักโค้ชวังครับ แต่มันคือคำถามว่าฟุตบอลไทยกำลังกล้าตัดสินใจ หรือกลัวเปลี่ยนแปลงกันแน่ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ ตัดสินใจต่อสัญญาธวัชชัย ดำรงอ่องตระกูลคุมทีมชาติไทยU23 นะครับ ยาวจนถึงฟุตบอลชายในเอเชียนเกมครั้งที่ 20 ประเด็นสำคัญคือตัดสินใจเร็วไม่ต้องรอฝ่ายเทคนิควางแผนล่วงหน้าเลย นี่คือการเลือกเสถียรภาพไม่ใช่การเสี่ยง สมาคมนะครับเลือกความต่อเนื่องมากกว่าการรีเซ็ต เพราะถ้ามองตามสถานการณ์จริงนะครับ เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนระบบเสียเวลาเอเชียนเกมรายการใหญ่บวกกับเวลาจำกัด ถามตรงๆนะครับ จะเอาโค้ชใหม่มา 6-8 เดือน แล้วหวังปาฏิหาริย์สมาคมยังไม่กล้าเดิมพันแบบนั้นครับ ผลงานไม่ได้แย่จนต้องปลด แต่ไม่ดีพอที่จะภูมิใจ นี่คือจุดที่แฟนบอลคาใจที่สุดครับ ในอาเซียนยังพอสู้ได้ ในเอเชียชนะใครไม่ได้เลย ตกรอบแรกล้มเหลว อันนี้เถียงไม่ได้ครับ แต่ก็ไม่ใช่ความล้มเหลวระดับทีมแตกระบบพัง มันคือความจริงที่เจ็บกว่า เรายังไม่ถึงระดับเอเชีย ประเด็นที่แฟนบอลถามรวมดาวกระจาย อันนี้พูดกันตรงๆแบบคนดูบอลนะครับ ไม่ใช่เรื่องแท็กติก แต่มันคือโครงสร้างการเรียกตัว ตัวหลักไม่ได้ซ้อมต่อเนื่อง นักเตะมาจากหลายบริบท สโมสรไม่เท่ากับฟอร์มทีมชาติ มันไม่ใช่ความผิดโค้ชล้วนๆครับ แต่มันคือระบบทีมชาติไทยที่ยังไม่เอื้อให้U23 นะครับแข็งจริง คาดการณ์นะครับเอเชียนเกมครั้งนี้อย่าคิดไกลถึงแชมป์อย่าเพิ่งฝันถึงรอบชิง เป้าจริงๆ คือ เล่นเป็นทีมเดียวกันให้ชัด เกมรับไม่พัง เกมรุกมีแบบแผน แพ้แบบมีทรง ไม่ใช่โดนกลืน ถ้าทำได้แค่นี้ถือว่าประคองความหวัง แต่ถ้าตกรอบแบบเดิม เสียงวิจารณ์จะหนักกว่าเดิม 2 เท่าเลยครับ เอาตรงๆนะครับ การต่อสัญญาธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล ไม่ใช่เรื่องโค้ชเก่งหรือว่าไม่เก่งแล้ว แต่มันคือการบอกทิศทางชัดๆของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เขาว่าเลือกอะไรเป็นหลัก และสิ่งที่เขาเลือกคือคำว่าไม่เสี่ยง ไม่เปลี่ยน ไม่รีบ มุมที่หลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ สมาคมไม่ได้มองเอเชียนเกมเป็นเวทีวัดระดับเอเชีย แต่เขามองเป็นรายการบริหารจัดการทีมชาติ ฟังดูเหมือนไม่เร้าใจแต่โคตรจริงครับ เพราะถ้าเขาคิดจะวัดศักยภาพจริงครับ เขาคงไม่ตัดสินใจเร็วขนาดนั้น การต่อสัญญาแบบไม่ต้องรอฝ่ายเทคนิค มันสะท้อนว่าเป้าหมายคือความนิ่ง ไม่ใช่กระโดดข้ามขั้นครับ และทำไมแฟนบอลถึงยังคาใจ เพราะสิ่งที่เราเห็นในสนามนะครับ มันเหมือนทีมที่พยายามแล้วแต่ไปต่อไม่ได้ เด็กมีของไหม มี ความมุ่งมั่นมีไหม มี แต่พอเจอระดับเอเชียจริงๆ มันตัน มันฝืด มันไม่สุด คำถามเลยไม่ใช่โค้ชผิดไหม แต่คือระบบทีมชาติไทย มันดันเด็กขึ้นมาได้แค่นี้จริงหรือเปล่า ประเด็นรวมดาวกระจายที่คนพูดกันเยอะ อันนี้พูดแบบไม่ต้องโลกสวยนะครับ ทีม U23 ไทยนะครับ ไม่เคยได้ทำทีมแบบทีมชาติแท้ๆเลยนักเตะรวมกันสั้น แยกย้ายตามสโมสร กลับมาเจอกัน ต้องเข้าใจเกมให้ทัน มันไม่ใช่ปัญหาเฉพาะโค้ชครับ แต่มันคือบริบทฟุตบอลไทยทั้งระบบ ประเทศที่ไปบอลโลกเขาไม่ได้เก่งกว่าเราทุกคนครับ แต่เขาอยู่ในระบบเดียวกันนานกว่า การต่อสัญญาครั้งนี้จริงๆ คือการซื้อเวลาครับ สมาคมรู้อยู่แล้วว่าต่อให้เปลี่ยนโค้ชผลลัพธ์ก็ไม่ได้ต่างจากแบบหน้ามือเป็นหลังมือครับ งั้นขอเลือกทางที่คุมง่าย คาดเดาได้ ไม่ปั่นกระแส ไม่ต้องเริ่มใหม่ ถามว่าแฟนบอลควรพอใจไหม อันนี้แล้วแต่มุมมองครับ แต่ถามว่าเข้าใจในการตัดสินใจไหม เข้าใจได้แต่ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยครับ ข่าวนี้ไม่ได้ทำให้ฟุตบอลไทยดีขึ้นครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ลงทันที มันคือการยอมรับความจริงแบบเงียบๆว่าเรายังไม่พร้อมจะกระโดดไปไกลกว่านี้ และนั่นแหละครับคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลหลายคนเจ็บที่สุด และแฟนบอลแหละครับ ถ้าเป็นคุณจะเลือกประคองไปเรื่อยๆ หรือยอมเจ็บเพื่อเปลี่ยนใหม่ทั้งระบบ และถามกันตรงๆอีกเลยครับ เรายังอยากฝันถึงไปฟุตบอลโลกอยู่ไหม หรือแค่ขอไม่แพ้ในอาเซียนก็พอแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันครับ แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ